สวัสดีค่ะ หมอแอร์นะคะ แพทย์หญิงพิชญานินสุมโนธรรมจาก Doctor Mek Clinic ค่ะ ในวันนี้นะคะหมอได้มาอยู่ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ Radiesse นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ได้รับเกียรติเรียนเชิญ Doctor Mek Clinic เข้ามาเป็นคลินิกแรกในประเทศไทยนะคะ ที่ได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ รวมถึงเข้ามาร่วมงานเปิดตัวสุดอลังการในวันนี้กันด้วยนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้ค่ะ เป็นปีของเทรนด์ของ biostimulator กันเลยทีเดียวนะคะ Radiesse นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ช่วยเรื่องของการยกกระชับแล้วก็เพิ่มการสร้างคอลลาเจนนะคะ รวมถึงอีก ห้า ข้อสำคัญนะคะ ที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเลยทีเดียวนะคะ อยากจะฝากกันไว้นิดนึงนะคะว่า ผลิตภัณฑ์ Radiesse นะคะ หรือ biostimulator ตัวต่างๆ ตัวไหนก็ตามนะคะ ไม่ใช่แค่เป็นยากลุ่มของฉีดหน้าใสอะไรธรรมดาเนาะ เพราะว่าฉีดเข้าไปมันกระตุ้นให้เราสร้างคอลลาเจนขึ้นมานะคะ มีการวางในตำแหน่งที่จะคำนึงถึงเวกเตอร์ในการยกกระชับใบหน้านะคะ หรือช่วยแก้ปัญหาผิวพรรณของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยเทคนิคแล้วก็ฝีมือของแพทย์นะคะ ในการที่จะช่วยประเมินรูปหน้านะคะ รวมถึงการใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเหมาะสมให้ เหมาะสมในแต่ละบุคคลกันด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวหมอจะนำเข้าไปชมบรรยากาศงานเปิดตัวนะคะ จะมีอะไรกันบ้างไปติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เรียกว่าวันนี้นะคะเรามาเป็นแค่น้ำจิ้มน้ำย่อยกันนะคะ แต่ความรู้ฉบับจัดเต็มนะคะ ติดตามได้ทุก channel ของ Doctor Mek Clinic นะคะรับรองได้ว่าเดี๋ยวหมอจะมีความรู้และสาระดีๆนะคะ รวมถึงมาเล่าถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ฟังกันนะคะว่าเป็นยังไงจากประสบการณ์ที่ใช้รวมถึงเคสตัวอย่างนะคะ หรือถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากจะสอบถามอะไรกันเข้ามานะคะ หรือปรึกษาหมอนะคะ สามารถปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตาม contact ที่ติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงฝาก Doctor Mek Clinic ไว้ด้วยนะคะ ติดตามความรู้สาระดีๆ กดติดตามไว้ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ท้ายนี้นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ Doctor Mek Clinic นะครับ ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ไลน์ แอด YouTube Channel Google TikTok แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท drmekclinic ดอท คอม ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะครับ สวัสดีครับ